แม่น้ำกรุ๊ป ขอนำเสนอนวัตกรรม เครื่องแปลเศษอาหารเป็นสารบำรุงดิน มาค่ะ มารู้จักเครื่องแปลเศษอาหารเป็นสารบำรุงดินกันค่ะ เครื่องนี้จะใช้ตัวจุลินทรีย์ในการย่อยเศษอาหาร ดึงความชื้นจากเศษอาหาร และปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการทำงานของจุลินทรีย์ สร้างสภาพแวดล้อมให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดี และสามารถย่อยเศษอาหารให้เป็นสารบำรุงดินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ใช้งานง่าย เพียงเปิดเครื่องแล้วเทเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ลงไปในเครื่อง เครื่องจะทำการย่อยแปรสภาพเศษอาหารให้เป็นสารบำรุงดิน เครื่องนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะสามารถแปลสภาพเปลือกไข่ เปลือกหอย ก้างปลาและกระดูกได้ด้วย แล้วเติมจุลินทรีย์เฉพาะตอนใช้งานครั้งแรกเท่านั้น เครื่องทำงานอัตโนมัติ ใช้งานง่าย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เปรียบเสมือนกระเพาะอาหารของมนุษย์ ที่สามารถแปลสภาพเศษอาหารให้กลายเป็นสารบำรุงดินได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลักการทำงานของเครื่องแปลเศษอาหารนี้ จะปั่นหมุนช้าๆ โดยผสมเศษอาหารกับจุลินทรีย์เข้าด้วยกัน และนี่คือสิ่งที่ได้ ส่วนหนึ่งเรานำไปผสมดินเพื่อปลูกต้นไม้ และอีกส่วนเราค้างไว้ในถังเพื่อเป็นหัวเชื้อ
Wow! Wow!
สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อสอบถามได้ค่ะ